สวัสดีนักขุดแร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเซตแนะนำมาอีกเซตหนึ่งนะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมแนะนำเซตเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นระดับ rare เนาะ แล้วเซตต่อไปที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะอยู่ในระดับ epic เซตม่วงเนี่ยเราจะใช้แร่ระดับ epic นะครับ ระดับ epic ก็คือของสีม่วงนั่นเองเนาะ นี่ครับ epic เนาะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็จะมีประมาณ สองสาม ตัวนะครับ นี่เนาะระดับระดับสีม่วงนะครับ ไล่กันไปเนาะ เราจะมา craft ของระดับกลางเกมกันบ้างนะ ผมจะเริ่มจากเป็นชุดเกราะแล้วกันนะฮะ ชุดเกราะ เริ่มจาก emerald ทั้งหมด สิบสาม เม็ดนะ สิบสาม เม็ด แล้วก็แร่ riverite สิบสาม เม็ด แล้วก็ ruby นะครับ อีก สิบสี่ เม็ดนะ ดูซิว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่าครับ อันนี้คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่น่าหลุดนะ ครับเลย ถ้าหลุด rate ขนาดนี้ก็คงไม่น่าให้อภัยนะ มาดูสักหน่อยว่าผมจะได้ชุดเกราะไหม เฮ้ย ได้เว้ย เรียบร้อยครับ ได้สักทีนะ ดู status กันสักหน่อย โอ้ย เป็น Dark Knight นะครับ เป็น Dark Knight ระดับ epic นะ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เยอะมากเลยครับ อันนี้จะเป็นของกลางเกมแล้วนะ ของกลางเกมอะใส่เลยสีแดงเท่ด้วย รองเท้าเนี่ยผมจะเริ่มจากเอาเป็น Emerald นะครับ Emerald เนี่ยทั้งหมด สิบ เม็ดเนาะ Emerald แล้วก็อันไหนเนาะผมหาก่อนนะ Cupidi สิบนะครับ แล้วก็ ruby อีก สิบ เม็ดนะ อัญมณีครับ ทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่เป็น สิบ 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 เนาะ แร่ทุกอย่างเนี่ยเป็นระดับ epic หมดเลยนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ rate drop เนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะ ก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับ ลองดู ดูซิว่าผมจะได้รองเท้า ruby ไหมนะ ได้ไหมได้ไหมครับ เรามาดูกันนะ รองเท้าหรือเปล่า สวย ได้รองเท้าด้วยครับ อุ้ยพลาดทีนึง พลาดทีนึงอ่ะ โอ้โห เสียดายอ่ะ สมาธิแตกพอดีเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็น Dark Knight Set Ruby นะครับ เป็นระดับ Epic เนาะ พลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เลยนะ ก็คือเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ เรียบร้อยผมครบเซตแล้วนะ เรามา craft อย่างสุดท้ายกันเลยนะครับ จะเป็นหมวกระดับ Epic เนาะ ส่วนผสมเนี่ยจะใช้ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ จะใช้ Emerald เก้า เม็ดเนาะ แล้วก็ Cupidi เนี่ย เจ็ด เม็ด สุดท้ายนะครับ เราจะใช้ ruby ทั้งหมด เก้า เม็ดนะ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้อัดไว้เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกสูตรแทนแล้วกันนะครับ อันนี้เนาะ ใช้ เก้า ใช้ เจ็ด แล้วก็ เก้า นะครับ แล้วเราก็จะได้ craft หมวกระดับ ruby นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู status กันสักหน่อยนะว่ามันเท่าไหร่นะครับ หมวกนี่พลังป้องกันจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ชุดเกราะนี่ให้มาที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะไอ้หนึ่งสองเก้าครับ แล้วสุดท้ายนี่จะเป็นรองเท้านะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ นะ ก็คือพลังป้องกันเยอะขึ้นมากเลยครับ ไปทำตามกันได้เนาะ อันนี้เป็นเซตแดงนะ ครบเซตเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำเซตพวกระดับ Legendary แล้วกันเนาะ เอาเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นระดับ Epic เนาะ เอาไปทำตามกันได้ฮะ ถึกอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เซตแดงเรียบร้อย